เอ้ยเล่นไหว
<laughs> เมื่อกี้เฟลศาสตร์
อย่างฟิลเลย
เขียนกดถ่ายรูปเฉย
ยังฉก มาใครเริ่มก่อน
นะ
ไม่ไม่เห็นเด็กที่ฟัง
ก็นะอ่ะเอาลูกเต๋าเอามา
ไม่เห็นเด็กไม่เห็นไม่เห็นเด็กไอโด
หนึ่งมาเริ่มก่อน
อืมไม่เห็นเด็กโด
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นเด็กโด
สอง อ่ะตาป่านะ
แต่เห็นโครงมัน
สาม
โอเคป่าเริ่มก่อน
ก็เริ่มก่อน
สองและพื้นที่คับแคบมาก สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเออ
อืม
ดี
ขึ้นนิดหนึ่ง
ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเด็กมาโผล่ก็ได้
ไม่ได้ต่างอะไรแต่ก็โอเค
เนี่ยเอา
ไม่ได้แย่มาก
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้
มา
ไม่ได้แย่มาแปลว่าไม่เยอะไปไหน
ชาร์จ จั่ว จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ผมใส่ หนึ่งซิคอนตี บวกสองไลท์ เกต
เกจัว
จั่ว
นะนะ
สุดยอด
Very good
ดอ
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ชาร์จแอนด์ดอ
โอเค
สงสัย
โอเค
ปฏิเขา
ลงนี้ไล่ก่อนดีกว่า
เอาเอาเอาความตรงอ่ะเอาความตรง
ไม่ได้เลย
เอ้ย
ถอดเอาเอาเด็ก เอาดาบออกแล้วเล่นสีละ
ไปใต้กล่อง
โอ้โห
ถอดโซ่หนึ่งใบ
ความมือจะวาย
ครับนะ
เกตสองจั่ว
มันออกวันมันออกวันพฤหัสมันออกวันศุกร์
เปิดท็อปสามใบ
มันออกวันศุกร์
การ์ดหนึ่งใบเข้า
เดี๋ยวค่อยบอก
ไม่เอา
เอ้กำหนดกำหนดของออกมันออกวันศุกร์
แต่เล่นมาไม่เคยล่ามีการ์ดสักครั้ง
กล่องใหม่เหรอ
เออเพราะว่ากูดูในทางเพจหลักมันออกวันศุกร์
อืมเอามา โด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 
แป๊บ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 อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบคิดอยู่ครับพี่อย่ารีบ
โดโดโด เออเฮ้ยไม่รีบจริงแต่แค่กดดัน เตรียมเตรียมเตรียม
ไม่นะ
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ไม่มีตัวทั้งคู่เลยอะ
ก็ถอดไปแล้ว
ตอบไปแล้วอ๋อ
สองขี
อ๋ออ๋อ
ไอ้นี่จะไปกดถ่ายรูปอีกแล้วแป๊บนึงนะครับเราอะไรเคาน์เตอร์ก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะผมผมผมนี่งงเลย <laughs> อ่าคงอีกนาน
ครับ
สองขี สองขี หนึ่งขี
ปุ๊บ
เปิดท็อปสี่ พลาดแล้วพลาดเลย
ในหลายร้านในหลายร้านคืออะไรวะเขาถ่ายของก่อน
ที่เหลือไว้
เอาเดี๋ยวนี่ไว้กลางเหรอ
ขวาซ้ายกลาง
อ๋อ
มีกลางไอเทมมาอยู่กลาง
ดีนะที่มันไม่มีมูฟ
จบเทิร์น
ขอบคุณเอาสแตนครับ จัว ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อ๋อ
ไอ้ผักมันไม่รู้อะไรเลย
ชาร์จ จั่ว
แล้วที่
อย่าเปิดเสียง
กูไม่เปิดเสียงลำโพงไม่ได้เปิด
ครับ
ไอ้ที่มัน
ขอสวมใส่ครับ
ขอ
ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ search หา item หนึ่งใบขึ้นมือ ครับ
แสดงว่าไปดูไอ้นี่เลย วี จี Card Shop แล้วมาด่ากู
อืม
อย่าพึ่ง
อะไร
ตอนที่ตีครั้งแรกได้จั่วเปล่า
จั่วดิ
เทคมันบอกว่าเมื่อมีวีรบุรุษสามใบหรือมากกว่า
อ่า ขอโทษขอโทษขอโทษ
ให้กูสุ่มมือไหม
อ่ะส่งมือมาแป๊บนึงอย่าเพิ่งสับก่อน
โอเค มัน warning แล้วมัน warning แล้ว
อ่ะปกติพวกมึงเชื่อ Official วะ
ถือว่าเป็นกฎใหม่ ไม่กูเชื่อตัวกูเอง
เอ บี ซี อย่าไม่สองพี่น้องรักกันสุดโป้งเป้ง
Official มันออกออกกี่โมง
ฮะโอ้โห
อะไรอะ
ทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้
skill อะไร
มัน จั่วมันบอกครั้งแรกมันบอกว่าต้องมีวีรบุรุษสามใบก่อนถึงจะจั่วได้ มันตีมามันก็ได้แค่เกตกับไลท์เฉยๆแต่มันจั่วก็เลยสุ่มสุ่มมือ
เออ
อันนี้ search skill ทิ้งนะ
โอเคเสิร์ฟอะไร เรวันทินชัวร์
อยู่แล้วล่ะเฮ้ยไม่เอา
อะไรเรวันทินไม่เสิร์ฟเรวันทิน ต่างตรงไหนไงก็เอาหน้ามาทับก็ได้
มามามา สอง gauge ครับ บัดดี้อีควิปเอวันที่ ว้าว
มึงอะบอกปิดลำโพง ดังด้วยเบาเสียงก็ได้เบาเสียงให้เขามา
จ่ายหนึ่ง gauge
เบาให้สุดเลยเบาให้สุดเลย
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ โอเวอร์คิว
เฮ้ยไม่มีหรอกกินลูกินลูกีอะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
กูว่าแม่งไปดูใน วีจี
ห้า
Card Shop แล้วมาด่า
อืมคงเป็นงั้นมั้ง
ไม่เคยเชื่อใครเลย
ได้ ตำนานวีรชน
โอเค
มา ใส่เดงผิด
แป๊บนึงสับ อ่ะโอเคเริ่มเลย
หนึ่งที่คอนตี ยังจะกัน
ชาร์จหนึ่งจี
ยังจะกันอีก
บวกหนึ่งไลท์ถอดโซนหนึ่งใบ
ยังจะกันอีกรู้และอะไรอนาคต
ไม่ใช่หรอก
โอ้ตกใจ
เอาหนึ่งใบขึ้น
เดี๋ยว แล้วเข้าโซนหนึ่งใบ หรือว่า
ไม่ใช่หรอก
อ่ายังไงก็น่าจะใช่ฉะนั้น
แบ็ค เทคเปิดท็อปสาม
อ้อ ยังไม่จบอีก
การ์ดหนึ่งใบเข้าโซน ที่เหลือ ลงกอง หนึ่งสองสาม แซกเบิร์ด ไงต่อ
สองที่คอน โอเค
ตัวไหนสองโอเค ดอ ชาร์จแอนดอ
ยังไงครับ
บิลีเวอร์ บิลีเวอร์
เอ๊
การ์ดหนึ่งใบเข้าสู่โซน การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ เทคบังซูเข้าสู่โซน ตัวหนึ่งใบ
เนี่ยครับ จะดูแล้วนะอันนี้อันนี้ไม่สามารถถูกลด damage ได้อันนี้ลดหนึ่งหน่วยยกเลิกการโจมตีแค่อะไรไม่มีอะไรมากหรอกคิดอะไรนักหนา
มือเหลือกี่ใบ
สอง จะเหลือเท่าไหร่ เริ่มเกี่ยวการแล้วยาย
เกตสองจั่ว
เอาละแล้วก่อน
ถอดหนึ่ง ไปกัดนี้
นั่นนี่
เปิดท็อปสามใบ
เปิบเปิบเปิบอ่าเอาใส่ลงไปนี่จะหานี่กะจะหาเจอให้ได้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่แล้วก็หาไม่เจอ
อ่าสวย
จะมาใส่เล่นๆ
เอ้าอย่างเงี้ยได้ด้วยเอาไว้ทำลาย monster ใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
อย่าแอบมองสิจ๊ะ
ตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ เอาเร็ว
หาไม่เจอว่ะ
โอ้กูจะตายแล้ว จะเลี้ยง
เปิดท็อปสามเสิร์ชมอนหนึ่ง
อีชิบหาย เด็ก ฟังสู่
ใช้แล้ว
แล้ว แอทเฟยัง ขอเธอแอทแทกเถอะ
ดูเลยสภาพนี้จบ attack phase
ฮะจบแล้ว
แล้วเองอาจจะจบ attack phase
อ๋อเข้าใจแล้วว่ามันหมายถึงอะไร
Attack phase เอ้ยยังยังยังแป๊บแป๊บแป๊บโทษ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 
บิลีเบอร์ บิลีเบอร์โอ้ก็ตาย
คอทับ
จะทำอะไรเองไม่รู้หรอก
การ์ดหนึ่งใบในช่องดอก ขึ้นมือ จะไม่แปลกเลยวะ แล้วก็ คอทับตัวนี้แอมบูชเป็นตัวนั้น เทคตัวนี้เปิดท็อปสามใบ การ์ดหนึ่งใบไม่ถึงสักใบเลยมึง เข้าโซ่
โชคชะตาไม่เลือกเจ้าแล้วยังไงล่ะ
สนามเละแล้ว
เละเละ
เละแล้วเริ่มเละแล้ว
ตีมาเร็วๆ
อันนี้ไม่ต้องขอก็ได้
เอ้ายังไงนี่
ไม่ขอไม่ขอโทษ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 
มันบังคับคอไม่ใช่เหรอ
มันบอกว่าสามารถ ambush คือการ call จากสามารถ call monster จากช่อง drop สามารถ call monster จากช่อง drop
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
คำว่าสามารถ
เจ้าซี่จังเลย
Attack Phase
คำว่าสามารถคอก็ได้ไม่คอก็ได้
หนึ่งคี fighter
อย่างนั้นเหรอ
วัดนะ
ถ้ามันมีจบ Attack Phase นะนี่จะ call จาก drop แล้ว มีโล่มีโล่จอบแทงเลือด
อ๋อ
เฮ้ยจะกาไม่กากันแล้วแต่แค่คิดเดียว
ไม่ให้ skill โกงได้
อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ
อืมฮึ สองขีด สองขีด
Enter เรียงครับ
ทำลายการ์ดนี้ พอสนุนทำลายการ์ดนั้นการ์ดนี้
เอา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 
พอโซยักษ์ลอบสังหารหนึ่งใบและทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งเฮ้ยทำลายการ์ดหนึ่งใบทำลายการ์ดไม่เป็น
ทำลาย monster หนึ่งใบ ชาร์จใช่ไหม
ทำไมต้อง
โอเค
บนสนามคู่แข่ง
ตามไป
เอาเอาขึ้นไปเนี่ย
แอมบูธเป็นตัวนี้
น่าจะไม่รอดแฮะ อ๋อสองที่
รอรอ
โอ้ยจะรอดไหมกู
ดึงหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ดึงหนึ่งใบ
เออไม่น่ารอดแล้วอ่ะโอ้
บวกสี่ไล
สองคิ
โอ้ตายแน่เลยอ่ะ
ดับเบิล
โอ้
ทำอะไรได้
ดึงหนึ่งใบเออบวกสี่ไลท์
หนึ่งสอง
โอเคนำไอเทมบนสนามเราหนึ่งใบ ลงสนามเพื่อรับสี่หน่วยจากหนึ่งก็เหลือห้า
สามไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหลืออีกสองคิ
ใช่ไง
เหลือสาม
ครับ
ครับ
พอเถอะพอเถอะนะ
คิ
เลิกลำสักทีนะ
คาคาตานะไม่มีลูกอะ
ไม่มีลุกอีก จะรับ
แต่แต่แต่นินจา
เสร็จหรือยัง
จบเทิร์น
คุณมีลูกแต่นินจามีลูกนะเว้ย
เออ จัว ชาร์จจัว
ลำเลย
จ่าย
เอาเอาเอา
อ่าจ่ายก็จ่าย ลดหนึ่งหน่วย ไร
เพื่ออะไร
ไม่มันยังเล่นลูปได้ไง
อืม เฮ้ยอยู่ไหนวะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หนึ่งใบ skill นี้ทิ้งหนึ่งใบ บน
โอ้นึกว่าจะเล่นลูป
กะจะทำให้มันจบๆสักที
แป๊บนึงเหลือกี่ใบวะ
ขึ้นมือ
เอาเลยเล่นไง
ขอเปลี่ยนนะ โอเคขอขอ
เดี๋ยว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 
ขอนะขอนะขอ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
warning warning
ไม่ไม่วอน
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้มันยังอยู่ในช่วง
เพราะว่า อ๋อ
search อยู่
โอเค
โอ้ ขอบคุณ
ถ้าถ้าถ้ามึงถ้ามึงยังไม่จ่ายเกรดฟุตไปอ่ะมึงก็ยัง search ได้อยู่
ส่งมากี่ใบวะ
ถ้าทำคอร์สไปแล้วแล้ว เราเปลี่ยนอ่ะอันนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงพ้นอ่ะ
อันนี้ขึ้นมือครับ
ไม่
ให้ขอโทษครับขอโทษที
เอาก็ดูเกรดดิอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษ
ลง
อ้าวมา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 ไม่ต้องไม่ต้องคุณดูผมก็ดูด้วยแค่นั้นแหละ
วันนิ่ง โอเค โอเคโอเค
อ้าวเหี้ย
เอาดิคุณ
โอเคเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ช่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูผมก็ดูด้วย
นี่ช่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอเด็กเหี้ยจริง
<laughs> เป็นช่องแรกที่ทำอย่างนี้ได้นะ
มามา
มา
ไอ้เหี้ย
งั้น
อะไรเฟยเลยปะ
จ่ายหนึ่งเกต สมใส่ครับ แอดเฟส ทำอะไรไหม
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เหี้ย
นำการ์ดสามใบในกองเข้าสู่โซ
ไม่ได้เลยโอ้หิว
จะจะทำอะไรกันมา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  ทำอะไรอยู่ โอ้ยเหนื่อยว่ะ
กว่าเหี้ยบ่ายจะเข้าใจเหี้ยกูต้องนั่งพิมพ์กี่รอบ
ก็นะ บางทีถ้าคนเรามันก็ไม่เข้าใจจริงๆมันก็ต้องทำยากนิดนึงอะทำให้เข้าใจยากนิดนึง
มันไม่มันมันไม่ใช่นะเลยมันคือแบบมันกูส้นตีน
อืม มีการ์ดดีเลย
อ๋อ
คือแบบ คือแบบไอ้เหี้ยกูบอกแล้วนะว่าเออมันมาวันศุกร์มึงไม่เชื่อ official หรอวะ
อ่ะ มีที่อะไรในโซกูหมดละเนี่ยหมดละใส่แค่สองใบ
อันนี้อยู่ช่องไหน
ขวา
โอเคครับ เอ่อโอคิวทำอะไรได้นะ
แค่เอาการ์ดสามใบในกองเข้าสู่โซ
ไม่เชื่อเอาการสมัยก่อน
แค่นี้เนาะ
อืมแค่นั้นไม่มีที่
โอเคจบเพื่อน
จบ turn <laughs> ดีแล้วจบ turn
ตีหนึ่งขีดครับ ขอเพิ่มหน่อย
อะไร ชาร์จตัว
ชาร์จจั่ว
ดีเพลสมากตีหนึ่ง
โซเซ
ปล่อย
โซซีดีอ่ะ
ตีสองที
เชี่ยไม่พูดสองที
สองที จ่ายหนึ่งเกต
งั้นใคร
สองที มอนสเตอร์
เอาโซ
ทำแบบมึงบ้าง
โซซีดีอ่ะ
จบ turn นะ
ให้เหลืออะไรอ่ะ
จบ turn แล้วกัน รอ
นั่นมันถอดออกหมดเลยหรือเปล่าหรือว่ามีติดโซกา มีโซกาปะ ผีป่าต้องออก
ไม่มันแค่ถอดจากการ์ดหนึ่งถอดการ์ดใบเดียว
นึกว่าถอด
ไม่ชาร์จ
อ่ะได้
วางโซสู่โซตัวการ์ดหนึ่งใบ
ได้จบจบ
แอทแทค เฟส หนึ่งคีไฟเตอร์
ทำอะไรกันได้
อืมเนี่ยเหลือจบแล้ว สองขีด อืม กันไว้ก่อน อันหนึ่งเกต ถอดโซหนึ่ง
ไม่ใช่สิบใบ
โอเวอร์ไซส์
เชียเล่นเลย
สองขี เล่นเกม
จบละ
บอกแล้วไอ้เหี้ยล้ำที่หายเลยสัสไอ้เกีย